นี่นี่ไง นี่นี่นี่แต่ตอนเอามาให้อ่ะเขาใส่รถสไลด์มาให้อ่ะ ก็คือ รถนี้ก็ราคารถมอไซค์นะคะ ซื้อมาเพื่อที่จะเอามาไว้ขนลังนะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแนนนี่สุภาดาอีกแล้วนะคะ วัน นี้แนนจะมาบ่นคนสักหน่อยนะคะโอ้โหไอเราก็คิดว่าทำไมเอาใจเรานะคะซื้อทุเรียนมาให้กินนี่เดี๋ยวแนนจะให้ขึ้นตรงนี้นะแนนอัดคลิปไว้อยู่แนนก็ว่าทำไมใจดีจังซื้อทุเรียนให้แนนกิน ที่ไหนได้ มันซื้อรถเพิ่มอีกหนึ่งคันนะคะ แหมไอเราก็คิดว่ารถป้ายแดงเดี๋ยวเราไปดูกันรถสีแดงค่ะ นี่นี่ไงนี่นี่นี่แต่ตอนเอามาให้อ่ะเขาใส่รถสไลด์มาให้นะ ก็คือ รถนี้ก็ราคารถมอไซค์นะคะ ซื้อมาเพื่อที่จะเอามาไว้ขนลังนะทุกคน <laughs> อ่า จริงๆอ่ะวันนี้จะมาทำคลิปบ่นมันแหละ แต่ก็สงสารเนาะด่าไปแล้วชุดหนึ่ง ก็เลยว่าเอออยากได้ก็แล้วแต่อยากได้ก็ทำไป ที่สำคัญคือได้มาแล้วไม่มีที่จอดเป็นไงล่ะต้องถางหญ้าเองทำที่จอดเองจริงๆเขาก็ให้เหตุผลแหละเนาะว่าเออเอารถมาเพราะว่าจะจอดคันใหม่ไว้แล้วก็จะเอาคันตัวเนี้ยที่ได้มามาทำเป็นรถขนลังเพื่อที่รถคันใหม่จะได้ไม่โทรมนะคะอ่าเดี๋ยวแนนจะให้ไปดูรีวิวกันเนาะว่า รถคันนี้เป็นมายังไงนะคะ เครื่องเขาก็สภาพดีเกียร์สภาพดีนะคะผิดแค่ว่าต้องไป ปะยางใหม่เพราะว่ายางมันน่าจะซึมนี่ ถ้าข้างโน้นนั้นถ่ายไม่ได้นะ มันกวนในอัดคลิปด่ามันขนาดไหนทุกคนดูสิเปิดเพลงสดัง นี่นะคะจอดรถจอดในป่าตอนนี้ก็คนทำผิด เห็นแล้วก็สงสารปล่อย <laughs> เนี่ยจะเอาคอกจากคันนี้ออกนะเพื่อที่จะมาใส่คันนี้ นะคะแล้วในอนาคตข้างหน้าถ้าวิ่งได้เงินดีทำเงินได้ดีกว่านี้แนนก็จะแต่งคันนี้แล้วก็จะเห็นคันนี้ใน YouTube กันบ่อยๆนะเอาเป็นว่าแนนจะเอาคันนี้มา มาทำใหม่แล้วกันอ่ะคอกตอนนั้นเป็นคอกของรถแคบนะฝนก็จะตก เอาเป็นว่าถ้ามีเงินกว่านี้หน่อยแนนก็จะซื้อคอกของตอนเดียวมาใส่ก็แล้วกัน วันนี้แนนก็ไม่รู้จะบ่นอะไรมันแหละก็แค่จะมารีวิวรถตอนแรกจะมาด่ามันแหละ จะด่าไปด่ามาก็สงสารมัน ก็เออ ซื้อมาก็เหตุผลของเขา ช่วงล่างก็ดีนะคะ เครื่องเกียร์ดีหมดแนนสตาร์ทดูหมดแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ได้เอากุญแจมาเนาะ คนส่งเขาก็น่ารักนะคะ ค่าขนส่งพันสอง เขาใส่รถสไลด์มาให้เลย จากต่างจังหวัดมากรุงเทพ ในอนาคตจะแต่งคันนี้นะคะ คันนี้จะไม่แต่งแล้ว เบื่อ เอาเป็นว่าเราจะเล่นรถเก่าแทน <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ทุกคนว่าทำไมผู้ชายต้องการรถขนาดนี้ มีคันนี้แล้วไม่พอใจ นี่ เอาคันนี้มาอีก อือหือ ไม่รู้จะด่าเป็นภาษาอะไร ด่าจนหมดเรื่องจะด่าแล้ว วันนี้ก็เลยถ่ายให้ดู ได้รถมาก็ต้องมาทำที่จอดรถเอง แต่ก็บอกว่าให้เหตุผลว่าเอาคันใหม่ไว้จอด เอาคันนี้ไว้ใช้งาน โอเค เดี๋ยวเราจะรอดู แต่สภาพก็เครื่องเกียร์ดีนะคะ ราคารถมอไซค์นะจ๊ะโอ้ฝนจะตกแล้ว คนขยันอย่างนี้นะคะ ทำเสร็จก็ฝนตกเลย <laughs> อันนี้สีเดิมสภาพเดิม เดี๋ยวในอนาคตจะเป็นสีอะไรรอติดตาม ใครอยากทำสีอะไรคอมเมนต์คุยกันแนนก็ได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แนนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ เอาเป็นว่าในอนาคตข้างหน้ามีอะไรอัปเดตอีกแนนจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ วันนี้แนนก็ไปแล้วนะคะ รถคันนี้ก็เครื่องเกียร์ใช้ได้ ขับได้ปกตินะคะ ตอนนี้ก็รอแค่ทำล้อ เพื่อที่จะเอาไปวิ่งงานนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปโอนย้าย ตอนนี้แนนยังไม่ได้โอนย้ายนะ แนนได้มาก็คือคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วว่าสามารถโอนย้ายได้ ทำอะไรได้หมด ตอนนี้แนนก็ติดต่อกับขนส่งอยู่นะ เอ่อ ช่วงสถานการณ์นี้แนนก็คงใช้คันนั้นวิ่งไปก่อนนะ สักระยะหนึ่ง แล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งอะ ถ้าทำคันนี้เสร็จแนนก็อาจจะทำสีหรือไม่ก็อาจจะมีอะไรเพิ่มเติม เอาเป็นว่าคลิปมันอาจจะเป็นในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับดูและรับฟังแนนจนจบคลิปเลยนะ วันนี้แนนก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อู้ดูท้องฟ้า ไปแล้ว เดี๋ยวฝนตกแล้ว